โอเคค่ะนะคะ มาต่อนะคะกันด้วย คลิปที่2นะคะ ใครยังไม่ดูคลิปแรกก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ มาต่อกันนะคะไปด้วย อันนี้นะคะ ไปกันแบบเร็วๆ นั่นก็คือClio นะคะ เป็น bronzer ตัวนี้นะคะ เป็น bronzer ที่เป็นเนื้อ matte เบอร์2นะคะ คือเป็น bronzer ที่แอมใช้จนแบบมันเหลือนิดเดียวแล้วมันแตกอะคือใช้ดีมากถูกมาก 170 กว่าบาทนะคะ ใครที่อยากลอง bronzer ที่ไม่แพงแล้วใช้ดี สีไม่ติ่งส้มนะคะ ใช้แล้วดูเป็นเงาจริงๆ ก็คือ Essence ตัวนี้เบอร์2เนื้อ matte ใช้ดีมากนะคะ ต่อไปนะคะเป็น Naked Flush นะคะ ตัวนี้คือใช้หมดไหมเกือบหมดแต่มันแตกนะคะ ก็เลยเอามาให้ดูถามว่าหมดแล้วคงก็ไม่ได้ซื้ออีกนะคะ แต่ว่าเป็น bronzer คือมันจะมี 3 ตัวนะคะ มีทั้งไฮไลท์ออกชมพูไปนะคะ แต่ว่า bronzer โอเค blush on โอเคนะคะสำหรับไฮไลท์ว่ามันออกชมพูไปมันทำไฮไลท์มันดูหน้าชมพู แต่ถ้าเอามา ปัด top กับ blush on เนี่ยโอเค เพราะ blush on ตัวนี้มันจะเป็น blush on เนื้อด้านนะคะ ก็อันนี้หมดไปเดี๋ยวทิ้งนะคะ จริงๆไม่ทิ้งเอาไว้ใส่อย่างอื่นดีกว่าเนาะเอาเก็บไว้เอาไว้ใส่ ตัวไฮไลท์ของ อันนี้ดีกว่า อะไรนะ ออฟรานะเก็บไว้ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น มาสคาร่านะคะมาสคาร่าตัวนี้ของ L'Oreal นะคะ คือเป็นมาสคาร่าที่แอมว่าช่วยให้ขนตางอน หนายาวครบสูตรเลยคือ ดีมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือแอมมีหลายตัวแล้วแอมหมดแอมอยากจะลองตัว Lash Sensational หรืออะไรที่ตัวใหม่ที่เป็น favorite ของหลายๆคนนะคะ แต่ว่าคือตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดีแบบมากๆตัวหนึ่งและจริงๆแอมมีใช้แบบหลายอันมากนะคะ ตัวนี้นะ L'Oreal 4D ตัวนี้นะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็น Maybelline Magnum คืออันนี้ซื้อมาลองแต่ไม่ซื้อใช้แน่เพราะว่าแอมว่ามันไม่ค่อยได้ช่วยแบบให้ขนตาพยุงอยู่เยอะ แล้วก็แปรงค่อนข้างใหญ่นะคะสำหรับมาสคาร่า Magnum ของ Maybelline ตัวนี้นะ ก็ไม่ซื้อใหม่แน่นอน ไม่ซื้อซ้ำแน่นอนเอางี้ดีกว่านะคะ ต่อไปนะคะตัวนี้ I love เลย แล้วก็เป็น favorite ปีที่แล้ว แต่ว่าไม่ได้ซื้อมาใช้ซ้ำแล้วนะคะ เพราะว่าลองตัวอื่นคือ Maybelline Super Curl ตัวนี้นะคะ ที่หัวแปรงมันเป็นหวีเล็กๆอย่างเงี้ย คืออันเนี้ยใช้ดีมากเลยนะ คือมันช่วยคือยกขนตาได้ แต่ว่าตัวเนี้ยไม่ได้ช่วยทำให้ขนตาดูหนามากอะแต่มันช่วยยกได้จริงๆ คืออาจจะปัดตัวเนี้ยก่อนแล้วค่อยปัดตัวอื่นที่มันช่วยให้หนามี volume สับทับอะเพราะว่าตัวเนี้ยช่วยยกขนตาได้ดีนะแอมใช้แล้วแอมรู้สึกโอเค คือเดี๋ยวหมดอาจจะซื้อมา คืออาจจะซื้อมาอีกอะเอามาไว้เป็นมัสคาร่าที่ปัดรอบแรกก่อนนะคะ ตัวเนี้ยดีมากนะ แล้วก็ มาถึงมาสคาร่าคิ้วนะคะของ Etude นะ ตัวนี้ก็เป็นมาสคาร่าที่ดีตัวหนึ่งสีน้ำตาลเข้มนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมันหาซื้อยากก็อาจจะไม่ได้ซื้อใช้อีก เพราะเดี๋ยวนี้ก็มีอะไร Maybelline มี L'Oreal ที่หาซื้อง่าย มีเคสนะคะ ก็แต่เป็นมาสคาร่าที่ดีถ้าใครหาซื้อง่ายก็ถ้าไม่แพงนะ EVEANDBOY แอมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ เพราะอันนี้แอมซื้อมา100กว่าบาทนะคะ ก็ ใช้ดีค่ะ ช่วยเคลือบขนคิ้วได้ดี แล้วก็ไม่ได้มีความเป็นแบบ คือมัน matte อะมันไม่ได้มีความแบบวิบวับวาวๆมันเป็นธรรมชาติจริงๆอะนะคะ เวลาปัดสำหรับตัวนี้ของ Etude นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอายไลเนอร์ของ Etude นะคะเป็นAuto Pencil ไม่โอเคเท่าไหร่นะคือเพราะว่ามันไม่ดำมากนะคะ แล้วก็คือต้องถูเยอะๆอ่ะมันถึงจะออกนะคะ อันนี้ก็ไม่แนะนำไม่สมควรไปซื้อมานะคะ แต่ว่ามัน อย่างเงี้ยมันเอาไว้เหลาได้นะ คือเก็บเอาไว้เหลาของอันอื่นได้นะคะ คือมันเป็นแบบให้แหลมอ่ะ ก็คือเก็บก้นตุกก้นของ อายไลเนอร์ไว้ไปเหลาดินสอตัวอื่นได้นะคะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ซื้อแบบนี้มาเพราะไม่โอเคนะคะ คือมันต้องกดเยอะๆถึงจะออกนะ เนี่ยก็คือมี2อันนะคะ ทิ้งไป อันนี้มาสคาร่าของ ODBO นะคะ ไม่สมควรซื้ออย่างแรง เพราะว่าแห้งช้ามากนะคะ แล้วก็มันเป็นน้ำตาลแบบ คือจริงๆสีสวยนะ แต่แอมใช้ไม่ได้เพราะมันแห้งช้ามาก คิ้วแอมหนาเส้นใหญ่ ตัวนี้คือกว่าจะแห้งคือไม่โอเคเลยนะคะ ถูกจริงแต่ว่า ไม่โอเคอ่ะ ไม่ต้องไปซื้อนะคะ คนคิ้วบางจริงๆก็ไม่ต้องซื้อหรอก เพราะว่ามันไม่ดีอ่ะ มันแห้งช้านะ แค่นั้นแหละ ทิ้งไปเร็วๆ แล้วก็ ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็น Light Ford เป็นมัสคาร่าคิ้วที่แอมก็ว่าไม่สมควรซื้อ เพราะว่ามันจะมีความเป็นแบบเคลือบทองทองอยู่อะ มันหลอกนะคะ เป็นมัสคาร่า คิ้วที่ปัดแล้วดูหลอก ไม่สมควรซื้อนะคะ ของ Light Ford นะ นี่ อันนี้ก็เป็น Maybelline Hyper Curl นะคะ ตัวนี้ก็ไม่ชอบนะ ลองใช้เหมือนกันนะคะ เป็นคือมัสคาร่ามันหัวแปรงมันใหญ่มาก แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าปัดไปแล้ว คือมันแค่ปัดแล้วรู้สึกว่าขนตาดูมีเส้นขึ้น แต่ไม่ได้รู้สึกว่ามันช่วยยกช่วยงอนช่วยอะไรจริงๆจังๆสักทีนะ Hyper Curl Volume นะคะสำหรับแอมนะ คนอื่นไม่รู้ เพราะว่าขนตาแอมไม่ได้เป็นขนตาหนาเหมือนกันแต่สั้น สั้นไหมอะก็คือ ไม่ถึงกับสั้นมากอะแต่ไม่คือขนตามันตรงอะขนตามันไม่งอนมันหนาแบบมันแข็งอะนะคะ ต้องคือปัดมันต้องปัดดีๆ แล้วมาสคาร่าต้องดีจริงๆ มันถึงจะยกได้อย่างนั้นแบบตับตกมาแล้วอะค่ะขนตานะ แล้วก็ อันนี้ใช้ดีค่ะ Dolly Wink นะ เป็นมาสคาเป็นอายไลเนอร์ แบบเนี้ย คือแอมมีอยู่อีกอันนึง คือใช้ได้นานมาก อุ้ยยังไม่หมด คือจริงๆเหมือนจะหมดแล้ว ใช้อยู่รูดออกมาได้อีกอะเดี๋ยวเอาไปเก็บใหม่ อุ้ย มีหมึกออกมาอีก นึกว่าหมดแล้ว ไม่เป็นไรงั้นเก็บไว้ใช้อีก แต่ว่าตอนแรกมันไม่มีแล้วค่ะ มันคือมันหมดแล้วอะแล้วก็พอรูดไปรูดมามีอีกแล้วนะคะ ก็ใช้ได้นานแพงจริง แต่ว่าดำสนิทคือเส้นเล็กนะคะ แล้วก็ไม่แพนด้านะคะ ก็อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่โอเคนะ แต่ว่าราคาก็น่าจะ400กว่าบาทนะ ตอนที่ มันก็คือแพงอยู่เหมือนกัน ไม่ได้เป็นมาสคาไม่ได้เป็นอายไลเนอร์ที่ถูกอะ่ะ คือจริงๆ คือมันมีตัวอื่นแทนกว่าตัวเนี้ย จะถามว่าดีไหมดี แต่ว่าอาจจะไม่ได้ซื้อมาแบบ อีกอะ่ะ เพราะว่าไม่ได้ซื้อมาต่อเนื่องอะ่ะ ลองตัวอื่นได้อยู่ที่ถูกกว่า ที่ดีเหมือนกันแล้วก็ถูกกว่านี้นะคะสำหรับ Dolly Wink นะ เก็บไว้ก่อนใช้ได้ต่อนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นอายไลเนอร์ของ Etude เหมือนกันนะคะ ที่เป็น liquid แบบนี้ เดี๋ยวนี้แอมไม่ค่อยชอบอายไลเนอร์ที่เป็นหัวแบบนี้แล้วแอมว่าแอมเขียนยาก แต่ว่า เป็นอายไลเนอร์ที่ดีเหมือนดีค่ะ มันเป็นแบบ น้ำตาลเข้มดีอะแล้วก็ไม่มีฟิล์ม เป็นแบบไม่ได้เป็นฟิล์มอะเป็นสีน้ำตาลแท้ๆนะคะ แล้วก็ติดทนเวลาล้างออกก็จะออกเป็นแผ่นๆแต่จริงๆอันนี้อาจจะมีเหมือนมีฟิล์มนิดๆน่ะ แต่ไม่ได้ดูหลอกนะคะ แต่ว่าคงไม่ได้ซื้อแบบนี้มาอีกนะคะ เพราะว่าแอมรู้สึกแอมเขียนยากสำหรับแบบนี้นะ ทิ้งไปนะคะ อันนี้ของ Mistine Dolly Big Eye นะคะ ไม่โอเค ไม่ซื้อใช้ ไม่แนะนำใดๆทั้งสิ้น หัวหลุดไปแล้วนะคะ หัวหายไปแล้วนะ ก็ ไม่ได้ช่วยใดๆเลย ปัดก็ไม่ work ไม่อะไรทั้งสิ้น อย่าไปซื้อมาลองนะ ตัวนี้ไปแบบเร็วๆ ต่อไปนะคะก็จะเป็น ตัวนี้นะคะ หลุดมาก็คือเป็น Max Strobe Cream นะคะ ตัวนี้ใช้ดีเหมือนกันแอมซื้อไซส์ tester มาลองใช้ คือมันช่วยทำให้หน้าวาวขึ้น แต่ว่าแอมว่ามันค่อนข้างหนา ในความรู้สึกเวลาแอมลองเทียบกับ Burberry Face Glow หรืออะไรตัวที่แอมมี แอมว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ทาแล้วค่อนข้างรู้สึกว่ามันหนาแบบเพิ่มชั้นผิว เพิ่มชั้นในการลงรองพื้นขึ้นไปแอมก็เลยรู้สึกว่าคือตัวเนี้ย อาจจะคือไม่ชอบเท่าไหร่ ไม่ปลื้มเท่าไหร่นะคะ ก็เลยซื้อไซส์เล็กแล้วก็คงไม่ซื้อไซส์จริงมาลองนะคะสำหรับ Max Strobe Cream ตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้มีซื้อหลอดที่2มาแล้วก็คือ Lucas Papaw นะคะ ตอนนี้คือราคาไม่แพง 200 กว่าบาท แอมว่าใช้ดีกว่าตัว Pumpkin อะไรไม่รู้อะแอมชอบมากกว่าสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ตัวนี้หมดก็คือซื้อมาสต็อกไว้แล้ว แล้วก็คิดว่าคงจะซื้อต่อไปเรื่อยๆสำหรับ Lucas Papaw ตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็ มาถึง ผมบ้างนะเดี๋ยวก่อน แล้วก็ตัวนี้นะคะ เก็บมาได้แค่นี้จริงๆมีอยู่อีกข้างล่างยังไม่ได้เก็บมานะ ก็จะเป็นวิตามินซีนะคะ คือแอบมากินวิตามินซีประจำอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นของแบ็กมอลหรือเนสซีคือแล้วแต่ว่ามีโปรโมชั่นที่ไหนถูกนะคะ เพราะว่า คือผู้หญิงเนาะ คือยิ่งอายุเยอะจริงๆ คือวิตามินซีเนี่ยบำรุงไว้กินไว้ตั้งแต่แรกได้เลยอะค่ะ เพราะว่ามันช่วยเรื่องผมเรื่องเล็บเรื่องผิวนะคะ กินจริงๆ คือกินโดสปกตินะคะ มีช่วงที่แอมหน้าแห้งมากๆเนี่ยแอมกินโดสเยอะ แต่ตอนนี้ปกติแอมก็จะกินวันละเม็ดถึง2เม็ดแค่นั้น ไม่ได้กินแบบเยอะอะไรมากมายนะคะ ช่วยได้ดีมาก รู้สึกว่า คือมันเป็นการบำรุงถึงภายใน แล้วก็เป็นการ คือเราไม่ได้กินผลไม้อะไรที่มัน ปริมาณที่พอเพียงพอกับร่างกายที่เราต้องการอยู่แล้ว การกินอาหารเสริมหมายว่ามันจำเป็น แล้วก็แอมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้รู้สึกว่ากินอาหารเสริมมันทำให้ตับพังอ่ะ เดี๋ยวนี้คือไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบ เหมือนแอนตี้อาหารเสริมแบบฉันต้องกินอาหารให้ครบ คือคนเราอ่ะกินอาหารให้ครบมันต้องครบ5หมู่อยู่แล้ว แต่ถามว่าทุกวันเนี้ยทุกมื้อมันครบ5หมู่ป่ะ มันไม่ครบนะคะ แล้วก็ ถ้าจะครบมันต้องปริมาณที่เยอะพออ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นคือการที่กินแตงกวา ในผัดผักหรือกินอะไรแค่นั้นอ่ะมันไม่ได้เพียงพอกับร่างกายอ่ะนะ เพราะฉะนั้นอาหารเสริมเป็นทางเลือกหนึ่งที่กินคู่กันไปด้วยนะคะ แต่ว่าเลือกกินหน่อยนึงนะคะ แต่วิตามินซีเนี่ย แอมกินประจำนะคะ เดี๋ยวไว้แอมจะมาเป็นแบบคลิปที่แอมกินอาหารเสริมให้ดูว่าแอมกินอะไรบ้างแล้วกันนะคะอ่ะอันนี้นะ วิตามินซีหาซื้อได้ทั่วไปนะคะ แบตจะหมดด้วยจะไปเร็วๆนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำยาล้างแปรงของไดโซะใช้ดีมากราคาไม่แพง 60 บาทไปหาซื้อซะนะคะ แล้วก็น้ำยาล้างฟองน้ำของไดโซะแอมเก็บสบู่ของ Beauty Blender ไว้ เดี๋ยวไว้จะมารีวิวเทียบกับอันนี้เหมือนกันนะคะ แอมว่ามันเหมือนกันเลย แต่ว่านี่ที่เป็นน้ำ อันนั้นเป็นก้อนนะคะ ใช้ดีค่ะ ไปหาซื้อมานะ มันทำให้ล้างง่ายขึ้น เมื่อก่อนเนี่ยแอมล้าง แอมใช้ครีมอาบน้ำลูกล้าง ต้องล้างเยอะกว่าจะออกหมด แต่อันนี้คือล้าง2ครั้งสะอาดแบบขาวเลยสำหรับฟองน้ำนะคะ ไปหาซื้อซะนะ ไม่ใช้แล้วจะเสียใจสำหรับคนแต่งหน้านะคะ ไปเร็วนิดนึงนะอ่ะเกี่ยวกับผมนะคะ ก็จะเป็นเทอร์ซิเม่ตัวนี้เป็นสเปรย์ฉีดก่อนที่จะม้วนผมนะคะ ถามว่าแอมรู้สึกแตกต่างไหมดีไหม ไม่ได้รู้สึกดีว้าวมาก แต่ก็ไม่รู้จะใช้อะไร ก็คือไปดูแค่ว่าอะไรที่มันเป็นสเปรย์ผมก่อนก็คือใช้นะคะ ตอนนี้ก็คือซื้อมาอีกแหละ แต่ว่า ก็ควรจะบำรุงฉีดก่อนน่ะนะคะ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบ อะไรมากมายนะคะ ตัวนี้นะ แต่ก็ซื้ออะเพราะว่าเราทำผมเราก็เลยต้อง เราทำผมเราก็เลยต้องซื้ออะไรพวกนี้มาเป็นแบบเหมือนให้มันบำรุงก่อนนะคะ เป็นบำรุง ไม่ใช่บำรุงหรอก คือมันเป็นป้องกันความร้อนก่อนที่เราจะม้วนผมอะไรพวกนี้นะคะ ตัวนี้ Free and Free นะคะ แอมไม่ชอบเลยใช้แล้วเหนียวไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันนุ่มหรือใดๆทั้งสิ้น หนึบหนับผมเหนียวเร็วมากสำหรับอันนี้นะคะ เป็น Free and Free ตัวที่เป็นซีรั่ม ไม่โอเค ไม่ควรซื้อใช้นะ ไปเร็วๆแล้วกันนะคะ อ่ะแล้วก็ตัว มาถึงผมตัวนี้นะคะ ตัวนี้ใช้ประจำแล้วก็ซื้อซ้ำตลอดก็คือ Pantene BB นะคะแอมว่าตัวนี้หลังจากสระผมผมหมาดๆใช้ได้ แอมใช้ก่อนที่จะม้วนพอทาฉีดสเปรย์เสร็จฉีดกดตัวนี้มาแล้วก็จับผมแล้วก็ ม้วนผมตัวนี้ด้วยนะคะแอมว่ารู้สึกว่ามันช่วยทำให้ผมไม่ค่อยเสีย แล้วก็ไม่มันทำให้ คือไม่ได้แบบทำให้ผมมันเร็วอะตัวเนี้ยชอบนะคะ BB Pantene นะ แล้วก็ อันนี้ลองซื้อ Pantene มาค่ะ เป็นแชมพูนะแอมไม่ชอบแล้วก็ไม่ซื้อซ้ำแล้วนะคะแอมรู้สึกว่าใช้แล้วผมแห้ง ผมไม่ขนาดเป็นสูตรแบบ คือสูตรสีเหลืองอะสูตรแบบว่าคือช่วยให้มันดีแบบสุดๆ แต่แอมใช้แล้วรู้สึกว่า ไม่โอเคไม่ happy นะคะ ไม่ซื้อใช้อีกแน่นอนสำหรับ Pantene นะคะ นี่ตัวนี้นะคะคือเก็บมาแค่ชุดเดียวก็คือ Dove Hair Therapy สีฟ้าแถบสีฟ้ากับตัวนี้ใช้ดีมากแล้วจะใช้ต่อเนื่องไม่ลาขาดจากกันไป เพราะว่าใช้แล้วรู้สึกผมนุ่ม คือใช้ตัวเดียวก็นุ่ม ใช้คู่กันยิ่งโคตรนุ่มเลย แล้วก็ ดีอะนะคะ ไม่เปลี่ยนใจไปไหนจะซื้อตัวนี้ตลอดต่อไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าลองเปลี่ยนตัวใช้ตัวอื่นแล้ว ผม แห้งผมแข็งนะคะ ต่อไปก็คือ Nivea Extra Whitening Skin Repair ตัวนี้ SPF 15 ใช้ดีมาก เดี๋ยวจะซื้อตัวอื่น เดี๋ยวจะซื้อมาใช้อีกนะคะ ก็คือ มี SPF 50 ผสมวิตามินซีแอมว่ามันเป็น วิตามิน คือแอมชอบมากกว่า วัสลีนเนี่ยวัสลีนมันเหนอะตัวเนี้ยแอมว่าแอมใช้แล้วมันไม่เหนอะซึมเร็วนะคะ แล้วก็ เกลี่ยง่ายอ่ะ คือมันปุ๊บถูทั่วตัว แล้วก็คือมันมีความ คือตัวโลชั่นมันเป็นเนื้อที่หมดแล้วอ่ะ มันเป็นเนื้อแบบเหลวๆอ่ะนะคะ ไม่ได้เป็นครีมมากก็เลยชอบนะคะ ตัวนี้นะ ใส่ถุงเดี๋ยวจะได้ไปทิ้งนะ ต่อไปก็เป็น Styling Mousse นะคะ ตัวนี้ ไม่ซื้อมาใช้แล้วนะคะ แอมว่ามันไม่ค่อยได้ช่วยจัดทรงผมเท่าไหร่ ผมไม่ค่อยอยู่นะคะ ตอนนี้แอมใช้เทอร์ซิเม่อีกตัวหนึ่งใช้ดีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็คือแต่ว่ามันเวลามันแก้ขัดอะไม่มีตัวซื้ออะไรที่มันใกล้ๆก็อันเนี้ยนะคะ ได้อยู่แต่ไม่ได้แบบ ไม่ได้ดีมากอะแต่ถามว่าใช้ได้ไม่แต่ว่าไม่ได้ดีซะทีเดียวนะคะ เพราะว่ามันช่วยแอมใช้เวลาที่แบบเราจะม้วนผมอะก็ช่วยนิดนึง แต่ว่า ไม่ได้ดีมาก แต่คือช่วยได้ให้ผมอยู่ทรงขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบ คือยังไม่ได้ happy กับเขาไม่ได้แบบรู้สึก the best มากนะคะ ต่อไปนะคะมาที่ อะโลเวล่านะคะ เจลตัวนี้นะคะ คือเดี๋ยวนี้คือมันไม่รู้ยี่ห้อไหนเป็นยี่ห้อไหนแล้วมันเยอะมากนะคะ ตัวนี้อะโลเวล่าเจล 98% ตัวเนี้ยนะคะ อันนี้คือแอมใช้ทาหน้าทาตัวหมดเลย คือก็ ดีนะคะ ก็มียี่ห้ออื่นอีกให้ลองใช้ดูนะคะ แต่ใช้กับหน้าเนี่ยบางทีแบบ แต่ตัวนี้โอเคนะ ยี่ห้อนี้ใช้กับหน้าไม่แสบตานะคะ ตัวนี้ ช่วยได้นะบางทีเราแต่งหน้าแล้วเรารู้สึกว่าเราแบบอยากพักอะใช้ตัวเดียวตัวนี้ทาก็อยู่นะคะใช้ทาตัวอะไรเงี้ยได้หมดเลยสำหรับอะโลเวล่ามันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเนาะพวกอะโลเวล่านะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น Intense Care ตัวนี้ของ Roland นะคะมีสูตรสำหรับผมแห้งเสียจากการทำสีคือสีม่วงนะคะใช้ดีเหมือนกันนะคะคือแอมหมดก็คงจะซื้อมาตุนไว้เพราะว่าแอมว่ามันก็เป็นอันหนึ่งคือใช้สลับกับตัว Dove นะคะเพราะว่าอันนี้สำหรับผมทำสีจริงๆคือมันก็ช่วยทำให้ผมคือผมมันนิ่มจริงๆนะคะแล้วก็ในเรื่องสีแอมไม่รู้เพราะว่าคือมันอาจจะช่วยถนอมสีแหละแต่ว่า ก็ไม่ได้ถนอมมากอะ แต่มันก็คงช่วยได้นิดหน่อยนะคะแต่เรื่องผมนิ่มแอมว่าโอเคนะสำหรับตัวนี้ของโรแลนด์นะคะ ก็หมดแล้วก็คงซื้อมาตุนไว้นะคะเพราะว่ามันผมนิ่มจริงๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเดสตอลนะคะเป็นครีมอาบน้ำแอมใช้ครีมอาบน้ำเดสตอลหลายสูตรนะคะแล้วก็ชอบที่มันแบบมีกลิ่นมีความเย็นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าสะอาดแล้วก็น้องคิดไม่ได้ใช้อันนี้แต่ลูก สาวลูกชายใช้อันนี้เพราะว่ารู้สึกว่าเขาโตแล้วก็ต้องการความแบบสะอาดเพราะว่ายิ่งออกโต้นี่คือแบบเหงื่อออกอะไรเงี้ยนะคะใช้อันนี้ก็รู้สึกว่าสะอาดดีแล้วก็ มันลดเรื่องของแบคทีเรียด้วยในความรู้สึกเราแล้วแอมว่าแอมใช้ไม่มันไม่แห้งอ่ะไม่ได้เป็นแบบผิวแห้งนะคะก็แอมไม่ชอบครีมอาบน้ำที่เป็นกลิ่นแบบหอมแบบหยุ่ยๆอ่ะชอบอะไรเย็นๆนะคะกลิ่นหอมแบบอ่อนๆดอกไม้อะไรเงี้ยไม่ชอบนะชอบอะไรที่เป็นเย็นชอบยูคาลิปชอบอะไรพวกเนี้ยนะคะก็จะซื้อแบบเนี้ยมาใช้นะ ต่อไปนะคะ มาที่มัน หลุดมานะคะ ที่ดัดขนตาของ จีโน่แมคเครนะคะหมดแล้วซื้อตุนอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามัน120 บาทนะคะคืออันนี้แอมชอบหายอ่ะคือมีให้เปลี่ยนแต่ว่ามันเก็บไม่ดีก็จะซื้อใหม่ทิ้งแล้วก็ซื้อใหม่ตลอดนะคะเพราะว่ามันไม่แพง เพื่อนๆลองไปดูมันใช้ดีจริงๆมันตรงกับเบ้าตาแล้วมันก็งอนมันพอดีอ่ะแล้วมันถูกนะของจีโน่แมคเครนะคะ Beauty Buffet ไปซื้อมา120 บาท แล้วก็ต่อไปค่ะยาสีฟันนะยาสีฟันเนี่ยแอมจะใช้ของ Parodontax อย่างเดียวเลยนะคะคือ จะใช้สูตรดั้งเดิมคือที่มันไม่มีฟองกับสลับกันกับสูตรที่มันเป็นแบบ extra fresh นะคะสูตรดั้งเดิมมันจะเป็นแถบสีฟ้าอ่อนๆแบบฟ้าเขียวๆเนี่ยอันนี้มันฟ้าอีกแบบนึงมันจะเป็นไม่ใช่สูตร Extra Fresh จะเป็นแบบเหมือนมีเกลือๆหน่อยอ่ะไม่มีฟองนะคะส่วนอันนี้จะมีฟองแอมชอบใช้ของ Parodontax อ่ะแอมว่ามันใช้แล้วไม่หนักปากคือเวลาจริงๆอ่ะ ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของแป้งเนี่ยเราลองดูเลยนะ ทาแปรงฟันกลางคืนแต่ตื่นมาปากเหม็นเพราะว่ามันมีความผสมของแป้งแป้งเนี่ยมันมีแบคทีเรียพอเราอมอยู่ในปากอ่ะมันก็จะทำให้เหมือนมันออกมาไงพอมันออกมาตื่นมาปากเหม็นแต่ว่า แปรงแอมใช้ Parodontax ตื่นมาคือปากไม่ได้เหม็นอ่ะคือเข้าใจคำว่าปากเหม็นแบบเหมือนเราอาบแป้งเหมือนเราแบบเหมือน คือแปรงฟันแต่แบบมันไม่ควรจะเหม็นตอนเช้าขนาดนั้นน่ะนึกออกใช่ป่ะเพราะยาสีฟันนะคะบางทีเราใช้ยาสีฟันที่มันมีส่วนผสมของแป้งเนี่ย มันทำให้ปากเหม็นถึงแม้เราจะแปรงฟันก่อนนอนนะคะแล้วก็รู้สึกหนักปากแต่อันเนี้ยไม่เป็นลองไปซื้อดูก็ได้นะคะใช้มาตลอดเลยพาราดอนแท็กเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ จริงๆแนะนำใช้พาราดอนแท็กสูตรที่เป็นเนี้ยสีเนี้ยค่ะสี ที่มันเขียนว่า extra fresh เนี่ย มันจะเป็นครีมมันจะเป็นเหลืองๆอะค่ะแล้วมันจะไม่มีฟองนะ แล้วมันจะมีแบบ คือมันมีหลายสูตรอะต้องลองไปดูแต่ผมชอบใช้สูตรที่มันไม่มีฟองอะนะคะชอบอันนั้นมันใช้ดีนะแล้วก็อันนี้ลิปมันนะคะ EOS นะคะก็เป็นลิปมันที่ดีอันนึงแต่ว่า คงไม่ได้ซื้อมาใช้แล้วอะนะคงจะใช้ตัวอื่นนะคะ ตัวนี้ นะ พูดเร็วไปมารู้เรื่องไหม ใช้ดีแต่คงไม่ได้ซื้อมาใช้อีกอะนะแค่นั้นแหละคือไม่รู้จะบอกอะไรต่อไปนะ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นของ Yves Rocher อันนี้คือสาลี่ให้วันเกิดแอมมาปีก่อนนู้นนะคะเป็นสครับที่ดีตัวหนึ่งเลยนะแล้วก็เพราะว่ามันสครับแล้วนุ่มไม่รู้สึกบาดผิวนะคะแล้วรู้สึกว่ามันสะอาด แต่คงแบบต้องดูโปรโมชั่นเพราะตอนนี้คือแอมเข้าไปดู Yves Rocher เหมือนกันที่แฟชั่นมีนะคะก็ถ้ามีโปรโมชั่นดีๆอาจจะซื้อมาใช้อีกแต่ถามว่าแอมไม่ได้เป็นคนแบบสครับตัวจ๋า คือไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าเรื่องตัวสำคัญมากนะคะก็อาจจะไม่ได้ซื้อมาแบบต่อเนื่องนะคะหรืออาจจะเอาตัวอื่นจริงๆมีตัวอื่นอยู่ซื้อมาแต่ไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำนะคะของ Soap and Glory ก็ซื้อมาก็ไม่ได้ใช้ของ Q Paste ซื้อมาก็ยังไม่ได้ใช้นะคะต้องลองใช้ดูเพราะว่าเห็นไหมคือความที่แบบขี้เกียจสครับนะแต่เป็นสครับที่ดีตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะคะของ Yves Rocher ตัวนี้จะเป็นกลิ่น พีชนะคะกลิ่นพีชหอมดีนะ อันนี้นะก็เดี๋ยวนะ หมดแล้วนะคะสำหรับ ของที่ใช้หมดแล้วก็จะได้โละสักทีหนึ่งนะคะก็ต่อไปก็จะทำให้มันเร็วขึ้นของจะได้มีไม่กี่อย่างนะคะอันนี้คือแอมตั้งใจจะทำนานแล้วแล้วแอมก็ไม่มีโอกาสได้ทำนะคะก็เอาเป็นว่าวันนี้ได้ทำสมใจแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะได้โละของที่เก็บไว้เพราะว่า พี่เลี้ยงลูกบอกว่าพี่แอมจะเก็บอะไรเคยแล้วทิ้งจริงๆเขาทิ้งไปแล้วชุดหนึ่งด้วยซ้ำนะคะเพราะแอมไม่ได้บอกเขาชุดนี้คือแอมบอกว่าอย่าเพิ่งทิ้งของพี่นะคะจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะนี่ทิ้งเขาทิ้งไปแล้วตะกร้าหนึ่งเพราะเราไม่ได้บอกนะก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวจะเก็บไว้ 2-3 เดือนแล้วมาทำนะคะจะได้แบบไม่เยอะเกินไปแล้วจะได้เป็นของที่มันแบบไม่ได้แบบนานจนเกินไปด้วยนะคะก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะชอบวิดีโอของแอมก็อย่าลืมกด Subscribe ให้แอมด้วยเพื่อจะได้ดูวิดีโอต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ